ชาวลัคนาราศีธนู ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือน มิถุนายนปี 2566 ดาวพุธจะโคจรแยกออกจากดาวราหูนะครับในช่วงนี้นะครับกิจกรรมทางการงานคุณจะขยับตัวไปในทางที่ดีมากขึ้นนะครับเป็นช่วงที่แก้ไขปัญหาทางการงานได้ดี นะครับอาจจะยุ่งหน่อยนะครับอาจจะมีงานทำเพิ่มอาจจะมีงานมากขึ้นนะครับมีคนเอางานมาให้คุณช่วยนะครับหรือว่าคุณจะมีกิจกรรมทางการงานที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับมีการบุกเบิกงานใหม่ๆหรืองานเก่าๆเอามาบุกเบิกใหม่ๆนะครับก็จะเกิดขึ้นกับดวงชะตาก็ได้นะครับ ดาวการงานอยู่ในมุมตรงนี้นะครับแยกออกจากราหูตั้งแต่วันที่2มิถุนายน ท่านใดรอดำเนินการเอกสารต่างๆนะครับให้รอหลังวันที่19นะหลังจากดาวการงานโคจรเป็นเกษตราธิบดีในเดือนนี้เนี่ย ตั้งแต่วันที่19เนี่ยนะครับดวงชะตาในเรื่องของการงานในเรื่องของ การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมต่างๆหลังวันที่19มิถุนายนเนี่ยจะดีกว่านะครับจะดีมากกว่านะครับช่วงครึ่งเดือนแรก นะครับเพราะว่าดาวพุธจะเป็นเกษตราธิบดีนะครับในจุดปัตตนินะครับ นะต้องบอกว่าโอกาสในการดำเนินงานในการทำงานในการติดต่องานติดต่อเอกสารพูดคุยเจรจาทางการงาน นะครับหรือทำอะไรต่างๆก็จะมีความสำเร็จเป็นอย่างดีมันจะเข้าที่เข้าทางในสิ่งต่างๆหลังวันที่19มิถุนายน นะครับ รอติดต่องานรอสอบบรรจุหากมีการสอบหลัง19มิถุนายนไป1เดือนก็มีโอกาสได้นะ ท่านใดที่รอ สร้างโปรเจกต์สร้างงานต่างๆมันติดอุปสรรคติดปัญหาติดบางสิ่งมันล่าช้ารอคอยเอกสารล่าช้าหรือ ดำเนินการใดๆมันอึดอัดติดขัดนะครับ มันจะเกิดเพียง ครึ่งเดือนแรกนะครับก็คือถึงวันที่ประมาณ18นะครับมิถุนายนหลังวันที่19ในเวลาเที่ยงคืนเนี่ยนะครับดาวพุธจะยกเข้าสู่ราศีเมถุนจะมีสิ่งที่ดีแต่เรากลับมาช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับดาวพุธที่เดินร่วมกับดาวราหูระวังเอกสารเกี่ยวกับงานหรือกิจกรรมที่คุณทำเนี่ยผิดพลาดมันล่าช้ามันรอคอย เอกสารเกี่ยวข้องกับบ้านเกี่ยวข้องกับรถเอกสารบางอย่างเกี่ยวข้องกับ การติดต่อต่างๆที่สำคัญนะครับมันจะผิดพลาดมีปัญหาได้นะครับคุณก็ต้องลองดำเนินการเอกสารต่างๆให้รอบคอบพิมพ์ผิดจดผิดเขียนผิดทำผิด ส่งของ นะครับต้องดูให้ดีนะครับระวังเขียนที่อยู่ผิดนะครับหรือว่าแม้กระทั่ง ทำอะไรต่างๆเกี่ยวข้องกับนิติกรรมเกี่ยวกับเอกสารนะครับก็ต้องรอบคอบในความเป็นไปแห่งชีวิต ดาวพุธจะเดินเข้าสู่จุดอรินะครับ ฉะนั้นครึ่งเดือนแรกที่ผมจะให้คุณเฝ้าระวังคือ1คุณจะเกิดศัตรูในวงการในวงงาน คุณจะทะเลาะกับใครเพราะเรื่องของการงานไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำงานส่วนตัว คุณจะมีคนมาก้าวก่ายในหน้าที่การงานของคุณมีคนมากวนประสาทคุณนะครับโดยเกี่ยวพันกับงาน มีคนมาป้อนงานโดยที่คุณไม่อยากจะทำให้คุณทำ นะครับมีภาระหน้าที่บางอย่างที่คุณไม่อยากทำแต่คุณจำเป็นต้องทำ อาจจะแปลว่าคุณจะมีงานทางขึ้น นะครับนะก็จะเกิดขึ้นได้มีดาวมฤตยูร่วมกับดาวงานนะครับงานใดๆที่มีการปรับปรุงพัฒนาเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีโซเชียลต่างๆจะมีมุมที่ดี นะครับแต่บางครั้งก็อาจจะเกิดความเก็บกดกดดันทางการงานเกิดขึ้นได้ นะครับแต่ว่าช่วงนี้เหมาะเปลี่ยนรูปแบบปฏิวัติวิธีการทำงานเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนเวลาทำงานหรือปฏิวัติเวลาทำงานเปลี่ยนขั้นตอนการทำงานโปรเซสวิธีการขายวิธีการในการดำเนินงานในการทำกิจกรรมต่างๆจะเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงต่อยอดได้ดี อิทธิพลของดวงดาวอาจจะแปลอย่างหนึ่งว่ามีคนคอยจ้องจับผิดคุณ หรือในช่วงนี้เนี่ย ถ้าใครที่แบบในช่วงนี้ดาวพุธเดินมาแบบนี้เนี่ยระวังเอกสารสื่อสารผิดพลาด ใครมารับปากคุณ บางทีมันก็เลื่อนอยู่นั่นแหละนะครับแต่ว่ามันน่าจะดีขึ้นกว่าที่ผ่านมานะครับนะหลังวันที่2ไปเนี่ยติดต่อเอกสารดีลงานอะไรต่างๆน่าจะดีขึ้นแต่ว่ามันก็อาจมีโอกาสติดขัด มีปัญหาได้บ้างแม้กระทั่งเราไปสื่อสารกับใครระวังเขาตีความหมายเราผิดระวังเราไปพูดตัดสินใจอะไรต้องรอบคอบก่อนจะพูดออกไป บางทีนะครับเรามีเหตุการณ์ให้ทำไม่ได้แล้วเขาจะมองเราไม่ดีไม่น่าเชื่อถือได้ แต่ต้องบอกว่าในช่วงนี้นะครับดาวพุธเป็นดาวงานอยู่ในจุดอริเนี่ยมันแปลว่า มีสิ่งบางสิ่งให้คุณได้ทำแต่คุณยังไม่ถนัดมากนักแต่มันจะดีตามมาภายหลังนะครับ นะหรือคุณอยากจะบุกเบิกงานบางอย่างแต่มันยังทำไม่สำเร็จหรือมีงานค้าง มีงานค้างก็ได้นะ งานอะไรบางอย่างคุณจะทำไม่เสร็จหรือมันค้างอยู่ มันมีการพอกหางหมูมันมีการ ทำค้างนะครับผัดวันประกันพรุ่งเกิดขึ้นได้ในกิจกรรมบางสิ่ง ไม่ฉะนั้นแปลว่ามีการทำงานบางอย่างผิดพลาดมีเรื่องอึดอัดคับใจทางการงานเกิดขึ้นได้บ้างในช่วงครึ่งเดือนแรกจนถึงวันที่19มีเรื่องน่าเบื่อจากการทำงานได้ แต่หลังวันที่19เนี่ยดาวพุธเป็นเกษตราธิบดีในจุดปัตตงิทานเป็นกลุ่มเป็นทีมงานกับคู่ครองกับต่างเพศงานที่ทำ2คนขึ้นไปงานที่จะต้องคอนเน็กกับสาธารณประโยชน์กับผู้คนกับกลุ่มงานต่างๆจะมีความสำเร็จท่านใดทำงานกับต่างเพศก็มีความสำเร็จ ต้องบอกว่านะครับท่านใดจับงานต่างประเทศก็จะมีมุมที่ดีนะในช่วงนี้นะครับแล้วก็ ดาวอาทิตย์อยู่ในจุดอรินะครับดาวเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนะครับอาจจะมีคนแบบ ขโมยคุณงามความดีคุณหรือว่ามีคนมาเลื่อยเก้าอี้คุณมีคนนินทาว่าร้ายคุณมีคนแอบนินทาคุณแบบลับๆหรือทำลายชื่อคุณแบบลับๆหรือมีคนมาว่าคุณ นะครับก็เป็นไปได้นะครับหรือว่าจะมีข่าวจะมีผู้ใหญ่เจ็บป่วยมีผู้ใหญ่ผู้ชายเจ็บป่วยหรือมีเหตุการณ์ให้คุณมีเรื่องจุกจิกจากผู้ใหญ่ เพศชายเป็นข้าราชการเป็นระบบรัฐวิสาหกิจหรือว่าเป็นใครก็ได้นะครับ จะแปลอีกหนึ่งว่านะครับในช่วงนี้เนี่ย จะมีเหตุการณ์ให้ ครึ่งเดือนแรกในดาวอาทิตย์อยู่จุดนี้เนี่ยเครื่องมือเครื่องไม้อิเล็กทรอนิกส์ของคุณจะพังเสียหาย คุณระวังแว่นตานาฬิกา แก้วแตกนะ อุปกรณ์ต่างๆที่เป็นแก้วเป็นกระเบื้องนะแตกนะครับต่างๆนะด้วยนะในช่วงนี้นะครับหรืออุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวพันกับเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์มันพังเสียหายมันมีปัญหามันขัดข้องได้ เกิดขึ้นในดวงชะตา ในดวงชะตาเนี่ยต้องบอกว่าหลังวันที่15เนี่ยนะครับชื่อเสียงจะดีขึ้นดาวอาทิตย์จะโคจรบรรเลงดวงชะตา จะมีคนรู้จักคุณกว้างขึ้น ในกลุ่มงานในวงการในสายงานนะหลังวันที่19เนี่ยดาวพุธจะร่วมกับดาวอาทิตย์ฉะนั้นเราหลังวันที่15อาทิตย์จะโคจรเข้ามาก่อนเล็งจุดเกิดตั้งแต่วันที่15ไป1เดือนนะครับมันแปลว่าคุณจะมีความเจริญจากต่างเพศนะครับคุณจะได้ความเจริญจากต่างเพศ ต่างเพศจะนำความเจริญมาสู่คุณ หรือการติดต่อกับคนต่างประเทศนะครับวิธีเป็นเพศตรงข้ามมีความสำเร็จนะครับหรือว่าการทำอะไรต่างๆนะครับที่เป็นหมู่คณะยังมีมุมที่ดีนะไอ้ดาวสุภาพมาอยู่ในปัตตานีเนี่ยนะครับ บางคนเนี่ยจะมีโอกาสมีแนวทางมีอุดมการณ์ใหม่ๆร่วมกับคู่ครอง ร่วมกับต่างเพศก็ได้ที่ไม่ใช่คู่คุณ แล้วก็จะมีการเดินทางไกลกระทันหันเกิดขึ้นได้ด้วยนะ ในดวงดาวมันจะมีลักษณะที่ ครึ่งเดือนนี้นะครับเจาะไปที่ดาวคู่ครอง ถึงแม้อยู่จุดนั้นก็ตามนะคือดาวพุธเนี่ยอยู่จุดเนี้ยนะครับร่วมกับดาวมฤตยูคู่ของคุณอาจจะเจ็บป่วยหรือคู่ของคุณอาจจะเช็คสุขภาพหรือจะดูแลสุขภาพมากขึ้นหรือคู่ของคุณจะเจ็บป่วยได้ถ้าไม่ได้ดูแลสุขภาพเพราะว่าดาวพุธไปอยู่ในจุดอลิมแปลว่าคู่ของคุณไปออกกำลังกายคู่ของคุณไป เช็คสุขภาพคู่ของคุณเข้าโรงพยาบาลก็ได้นะ หรือคู่ของคุณมีอวัยวะบางส่วนเขาชำรุดทรุดโทรมหรือเขาทำงานหนักขึ้นเขาไปทำงานมากขึ้นก็เป็นไปได้ แล้วก็ระวังทะเลาะกันมีเรื่องจุกจิกใจกันบางคนบางท่านนะจะเกิดคู่กรณีคู่ความคู่ขัดแย้งหรือจะมีต่างเพศให้ได้ทะเลาะ นะครับหรือมีเรื่องอึดอัดใจจากต่างเพศเกิดขึ้นได้หรือแฟนคุณจะพูดไม่ดีใส่คุณหรือคุณจะได้พูดไม่ดีใส่แฟนก็ได้หรือแฟนคุณจะไม่มีเวลาดูแลคุณจนเขาอาจจะมีเรื่องยุ่งติดธุระอะไรต่างๆนะครับก็เป็นไปได้ ในดวงชะตาเนี่ยนะครับมันมี เหตุนะครับที่ดาวอังคารอยู่ในเรือนมรณะ คุณอาจจะมีเรื่องจุกจิกใจเกี่ยวกับบุตรหลานบริวาร นะครับลูกค้าก็ได้มีลูกค้าปัญญาอ่อนมีลูกค้าจุกจิกทะเลาะกับลูกค้าทะเลาะกับลูกน้องทะเลาะกับลูกกับหลานกับเด็กจากคนอายุน้อยกว่าหรือคนผู้ใต้บังคับบัญชา นะครับบางคนเนี่ยมีข่าวการเจ็บป่วยของลูกหลานเด็กนะครับหรือสัตว์เลี้ยงเจ็บป่วยมีเรื่องจุกจิกเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารวุ่นวายเกี่ยวกับบริวารก็ได้นะครับลูกหลานลูกน้องสัตว์เลี้ยง บางท่านได้ติดต่อบริวารทางไกลดาวพฤหัสเดินอยู่ในจุดปุตตะไป1 ปี บางคนได้บริวารใหม่ นะครับบางคนได้ลูกได้หลานได้เด็กได้คนอ่อนกว่ามาอยู่ใกล้ตัวบางคนได้ลูกค้ารายใหม่นะครับเข้ามาสู่ชะตา ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยนะครับต้องบอกว่า ดาวพฤหัสอยู่จุดนี้นะครับบางคนได้หลักทรัพย์ได้สินทรัพย์เลยนับจากนี้ไปนะครับ หรือได้ที่อยู่ใหม่ได้หลักทรัพย์ได้สินทรัพย์ก็ได้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับท่านใดที่อยากจะมีเครื่องรางเสริมดวงชะตานะคือยันนวคุณมหายันโบราณ เป็นยันที่ใช้อุ้มดวงชะตาแบบโบราณ นะครับ นะเป็นยันที่สร้างจากพุทธศาสตร์กับโหราศาสตร์ ก็คือเราจะใช้ตำแหน่งดวงดาวในท้องฟ้าที่ดีมาสร้างเป็นวัตถุที่มีพลังงานพอมันได้มุมดาวที่ดีมันจะมีเป็นวัตถุที่มีพลังงานในการเขียนอักขระยันต์ล้อมรอบชะตา เป็นยันที่ประกอบด้วย2ศาสตร์ไม่ได้นั่งวาดนั่งเขียนอย่างเดียวนะครับเป็นยันเชิงประสบการณ์ผมด้วยนะครับผมจะเอา มาให้ดูนะ ประสบการณ์ต่างๆมีเพียบนะแต่นี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับอย่างผู้หญิงท่านนี้เขาบอกว่าตั้งแต่บูชายันมาเนี่ยถูกลอตเตอรี่แล้ว3งวดติดเลย นะครับอันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนบุคคลนะมันประสบการณ์แต่ละคนไม่เหมือนกันนะ บางคนก็ถูกหวยบางคนก็เป็นเรื่องงานอย่างผู้หญิงท่านนี้ก็บอกบูชายันนะว่าคุณได้รับเงินมา4 ล้านถูกหวย3งวดขอบพระคุณอาจารย์ที่ชี้ทางสว่างให้ปาฏิหาริย์มากๆยืนยันว่ายันนะว่าคุณให้คุณจริงๆเนี่ย นะเข้าบัญชีออมทรัพย์มา3 ล้าน ก็คือว่าเหลือ3 ล้านก็คือได้มา4 ล้านเนี่ยเขาบอกว่าเขาทนทรมานมาหลายปีเขาเอาไปใช้หนี้1 ล้านบาทจนหมดแล้วก็มีเหลือใช้ นะครับเหลือเก็บ นะครับ ก็ประสบการณ์แตกต่างกันไปนะ เขาบอกสั่งยางงามอาจารย์ถูกรางวัลใหญ่2งวดติดแล้วค่ะเนี่ยนะครับ เขาบอกส่งจะเป็นลักษณะนี้ ก็เป็นลักษณะของความเชื่อส่วนบุคคลนะบางคนก็ท้องมีบุตรสมใจไม่มีบุตรหลายปีอย่างเงี้ยบางคนงานเข้าได้รับสัญญาเช่าเนี่ย จากงานเนี่ย นะครับ นะบางคนก็โปรเจกต์เข้า25 ล้านบางคนงานผู้รับเหมาเข้าหลายปีนะ เข้าแบบเป็นปีบางคนเนี่ยท้องมีบุตรสมใจปล่อยมีบุตรมา5 ปีเนี่ยเขาบอกว่าตั้งท้องสมใจในเดือนหน้าอยากจะขอเลิกคลอดอะไรเงี้ยคนนี้ก็ขอเลิกคลอดไปแล้วนะครับนะเขาถูกหวย26 ใบด้วยหลังจากข่าวดีเรื่องบุตรนะครับมีอีกคอร์สหนึ่งนะครับเป็นอันนี้เป็นความเชื่อนะเป็นเครื่องรางมีอีกศาสตร์หนึ่งก็คือเป็นข้อมูลเด็ดนะเป็นความลับจับหลายล้านท่านใดอยากจะเรียนนะ ความลับจับหลายล้านนะครับนะลิงก์ไลน์แอดด้านล่างนะครับเป็นคอร์สออนไลน์นะครับสวัสดีครับ